สวัสดีครับ วันนี้มาถึงศูนย์แล้วครับ ทีแรกว่าจะไป บริษัทใหญ่เลย แต่ว่าโทรมาถามที่นี่ เขาบอกว่ามีรถครบทุกรุ่นครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสหายชาวนาครับ มีครบทุกรุ่นจริงครับ ต่างห่างจากบ้าน เจ็ดสิบกว่าโลเอง ก็เลยไม่ต้องไปถึงไกลๆครับ เพิ่งได้ว่างมา วันนี้วันโปรโมชั่นสุดท้ายด้วยครับ สามสิบ กันยา ก็สนใจตอนนี้ก็มองๆไว้ก็มี นี่ครับ ตัวเดี่ยวนี่แหละ กับตัว Thunder Thunder มันล่าสุดหน้าเกี่ยวมัน สาม เมตร แล้วก็อุ้ม สองตันห้าครับ เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่คันแรกเลยเผื่อมีคนสนใจ เดี๋ยวผมจะพูดเร็วๆเลยนะ ตัวนี้เจ้าจิ๋วครับ หน้าเกี่ยว สอง เมตรเจ็ดสิบ อุ้ม หนึ่งจุดเจ็ด ตันนะครับ โซ่ สี่สิบสี่ ข้อ ตัวเดิน สิบ เพลาใหญ่ ตัวนี้เครื่อง ห้า สูบครับ เทอร์โบ สองร้อย แรงม้า น่าจะสเปคเดียวกับรถผมแหละ สายพานสี่เส้นครับ ท้ายเครื่อง สายพานเพลาลอยสี่เส้น พวกนี้เป็นยังเป็นเหล็กอยู่นะครับ พวกหม้อน้ำอะไร เจ้าจิ๋วเป็นเหล็กหมดครับ นี่นะครับคันที่หนึ่ง ท่อ ตัวนี้น่าจะจิ๋ว สี่จุดศูนย์ แหละ ท่อยังไม่สวิง อุ้มต้องเปิดเองครับ สวยครับ แล้วก็มาดู มด มด มดจอมพลัง หน้าเกี่ยว หน้าเกี่ยวตัวนี้ สอง สองเมตรแปดห้าครับ ตัวเดิน สิบ เพลาใหญ่ อุ้ม หนึ่งจุดเก้า ตัน นี่ครับ รายละเอียด โซ่ น่าจะ สี่สิบห้า ข้อมั้ง ไม่แน่ใจครับ โดยประมาณ อันนี้ก็ยังเป็นเหล็กเหมือนเดิมครับ เหล็กหมด เหล็กหมด ตัว Thunder ก็เหล็กนะครับ พวกนี้ Thunder แต่ว่าตัวนี้ก็ปั๊ม ยี่สิบสองครับ ตัวนี้ ปั๊มแยกเบอร์ ยี่สิบสอง เขาเขียนไว้แมน นี่ครับ ตัวเดิน สิบ ปั๊ม แต่ว่าเป็นปั๊มแยกครับ อันนี้ปั๊มแฝดครับ จิ๋วเป็นปั๊มแฝด ผมจะรีวิวเร็วๆนะครับ จะได้รู้สเปคกันทุกคัน เครื่องก็น่าจะ เจ วัน ไม่ได้เปิดดูครับ สายพานท้ายเครื่องก็สี่เส้นครับ สายพานเพลาลอยก็สี่เส้น เพลาลอยเป่าหัวแล้วครับ เอ้ย ปล่อยหัวเรียบร้อยครับ เปลี่ยนสายพานโดยไม่ต้องถอดเพลาลอยครับ สายพานตู้ หกสูบแล้วครับเครื่อง ตัวนี้หกสูบ ตัวนู้นห้าสูบ สวยครับ เดี๋ยวก็เป็นเลทเยอะ รถไทยเส็งสวยขึ้นเยอะเลยนะครับ เก็บรายละเอียดมาเยอะเลย ต่างจากตัวที่ผมรับรถปีหกสี่เยอะครับ สวยกว่าเดิมเยอะ ราคาไม่แน่ใจนะครับ ขอ ตัวนี้ เพราะว่าไม่ได้ถามเลย ถามแต่ตัวสนใจ ลืมครับ คอทุกตัวยังเลทเฉพาะแผ่นบนครับ อันนี้ก็ซุปเปอร์มดครับ เอ้ย ซุปเปอร์มดจอมพลัง เหมือนกันครับกับตัวนี้คนละสี ปากเกี่ยวสองแปด อุ้มตันเก้า เดินสิบเพลาใหญ่เหมือนกันครับ พวกนี้ก็ยังเป็นเหล็กเหมือนเดิม ท่อ ตัวนี้เป็นท่อร้อยแปดสิบแล้วครับ น่าจะละสองล้านต้นแล้วครับ อุ้มเปิดปิดเองครับคันนี้ ตัวนี้ท่อยังไม่ร้อยแปดสิบ ตัวนี้น่าจะเป็นรถ สี่จุดศูนย์ ตัวนี้น่าจะ ห้าจุดศูนย์ ตัวนี้สายพานห้าเส้นแล้วครับ อ๋อ นี่ครับข้อแตกต่างมดเก่ากับมดใหม่ ห้าเส้น ตัวนี้ก็ห้าเส้น สายพานเข้ารีบบนสองเส้นครับ เครื่องก็ เจ ทู เจ โอ แปด ซี เจ ทู สวยครับ มดเนี่ยตัวเดินสิบเพลาใหญ่ใช่ไหมครับ สิบใหญ่
สิบเพลาใหญ่
เท่าจิ๋วเลย แต่รถสวยขึ้นเยอะ ไทยสิงห์ยนต์ฮะมีเพจด้วย อืม ชัดเจนขึ้นเยอะครับ ตัวนี้ เดี่ยวครับ ห้าจุดศูนย์ ปากสามเมตรสองห้า อุ้มสองตันห้า ท่อเป็นท่อสวิงร้อยแปดสิบ ตัวเดินสิบสองแมงป่อง ปากคอนี่เป็นเลสหมดแล้วครับ อืม พวกนี้ก็เป็นเลสหมด นี่ครับ เขาทำที่ยึดท่อด้วย มันจะสั่นๆ เลิกสั่นเลยทีนี้ เป็นสแตนเลสหมดเลย หม้อน้ำเลสหมด แต่รถสวยขึ้นเยอะเลยครับ ตัวนี้ยังเป็นกระบอกกระบอกล่างอยู่ครับ ยังไม่ได้เป็นกระบอกข้าง กระบอกยก ตัวนี้เครื่องอะไรนะช่าง เจ ไฟ เจ ไฟ แล้วครับ ปั๊มยี่สิบสาม ตัวเดินแมงป่อง โบคู่ สายพานท้ายเครื่องหกเส้น ห้าจุดศูนย์ ตัวนี้อุ้มกับท่อเปิดเองครับ อัตโนมัติ ตัวนี้ก็มีครอบเลสอะไรเรียบร้อยครับ ตัวนี้ สี่จุดศูนย์ ครับ สี่จุดศูนย์ รถโละสต็อกครับ ราคาก็ต่างกัน อันนี้ก็เป็นเลสหมดนะครับนี่ หม้อน้ำข้าง เลสหมดแล้ว ตัวเดินก็แมงป่องครับ โบคู่ สวยครับ เดินรอบๆเลย โรลเลอร์แมงป่อง โซ่ ไม่ใช่ครับ โซ่ของ ของอะไรนี่แหละผมจำไม่ได้ ไอ ที อาร์ คอเลต ตัวเดี่ยวจะเป็นคอเลต แผงหม้อน้ำเลต อันนี้ก็เป็นกระบอกคู่ล่างครับ มือสองก็มีเยอะนะครับ ซุปเปอร์จิ๋ว อยู่นี่สองสามคัน สวยครับ แทบจะไม่ต่างครับ ต่างอุ้ม เปิดปิด แล้วก็ท่อสวิง ที่ต่างกันครับ ตอนนี้แล้วก็พวกนี้ล้อล้อ อันนี้จะเป็นเลสครอบ แล้วก็จะเป็น ก็จะเป็นราวเลสครับ ตัวนั้นจะเป็นเหล็ก ตัวนี้เลสครอบราวเลส ตัวนั้นจะเป็นราวเหล็ก นี่นะครับ สี่จุดศูนย์ ตัวนี้ ห้าจุดศูนย์ ครับ ตั๊กแตนทันเดอร์อยู่ด้านหลังครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดู ตัวทันเดอร์นี่ ปาก สามเมตร หุ้ม สองตันห้าครับ ตัวเดิน สิบสอง ปั๊ม ยี่สิบสาม แต่ตัวเดินไม่ใช่แมงป่อง โซ่ สี่สิบหก ข้อ ตัวนี้ สี่สิบแปด ครับ ยังไงครับ สวยๆเลยครับ รีวิวแบบด่วนๆครับ ไปหลายที่ครับ เดี๋ยวต้องเข้าไปรีวิวด้านในอีก ตรงนู้นก็มีเดี่ยว สี่จุดศูนย์ รถเอามาซ่อม พวกนี้รถมือสองครับ เข้ามาติดต่อได้ครับ ใครอยากได้จิ๋วมือสอง มีอยู่ สามสี่ คัน ข้างหลังยิ่งสวยเลยครับ เจ้าจิ๋วมือสอง นี่ครับ ก็สเปคนะครับ ไตเสงอุ้ม ไตเสงเนี่ยปาก สองจุดเจ็ด อุ้ม หนึ่งจุดเจ็ด เดิน สิบ เพลาใหญ่ เครื่อง ห้า สูบครับ ซุปเปอร์มดก็หน้า สองแปด อุ้มตัน เก้า ตัวเดิน สิบ เพลาใหญ่ ปั๊ม ยี่สิบสาม ครับ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม ผมดูเมื่อกี้ผมก็หลง น่าจะ เดี๋ยว ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ครับ แต่เป็นปั๊มแยก ตัวนั้นปั๊มแฝด น่าจะประมาณนี้แหละ ผมก็หลงหลงหลายคัน ตัวนี้หน้าเกี่ยว สองเมตรสองห้า อุ้ม สองตันห้า ท่อสวิง ตัวเดิน สิบสอง ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เดี่ยว สี่จุดศูนย์ กับ ห้าจุดศูนย์ สเปคทุกอย่างเหมือนกันครับ สี่จุดศูนย์ กับ ห้าจุดศูนย์ แต่ว่าจะเป็นท่อสวิง แล้วก็อุ้มเปิดปิด มีแค่นี้ครับ แต่ว่าตัว limited ไม่รู้จะต่างจากพวกนี้ไหม แต่ว่ามีความต่างอยู่คือกระบอกมันจะแทงข้างคอครับ แต่ตัวนี้ยังแทงล่างอยู่ครับ น่าจะไม่ใช่ตัว limited อันนั้นคือเล็กสุดครับ จิ๋วแล้วก็มามด แล้วก็มีทันเดอร์ แล้วก็มีเดี่ยวครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ฝากติดตามช่องสหายชาวนาด้วยครับ ช่องน้องใหม่ รอติดตามด้วยครับ จะได้คันไหน ไปช่วยงานเรา สวัสดีครับ